เธอมีปัญหาตัวแข็งไหม
ดิฉันมีปัญหาตัวอ้วนส่วนใหญ่นะคะส่วนตัวแข็งไม่ค่อยมี
เธอก็อยากมูลี่ตัวเอง
ไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นนิ่มไขมันนะคะ ไม่มีแข็งเลย
อันนี้พี่แนนถือว่าขยับเกินไปเยอะเกินไปปะลูก
ผมว่าดีครับผมว่ากำลังดีครับ
กำลังดีนะ
กำลังดี
เออ
อยากให้เธอพิจารณานะอ่ะ
กำลังดี
พี่แนนแบบทำท่านี้ไม่โอเคเลยอ่ะเธอทำน่าเกลียดมากเธอต้องดูฉัน
อยากให้เธอพิจารณา
เธอพิจาร
เฮ้ยนี่ท่าอีฟ้าเลยนะ
จังอ่ะ
หฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว
อ่ะแต่ว่าวันนี้เรามี
โอ้เจ็บคอ
เอาล่ะคุณแนน
เรามีอีกหนึ่งซิงเกิลที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อ่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
นั่นก็คือซิงเกิลของน้องอัพ
อ๋อ
ชื่อว่า Up to You
ครับ
เอออันนี้คือเป็นน้องมีส่วนร่วมในเพลงนี้แบบมากน้อยยังไงในส่วนไหนบ้างคะอืม
ความจริงก็ ตั้งแต่เริ่มเลยครับเหมือน
ตั้งแต่คิดคอนเซปต์เลยเหรอ
ใช่ครับก็คือ
หรอตอนแรกเราคิดทำไมเนื้อหาต้องเป็น Up to You
คือเหมือนมันจะมีท่อนหนึ่งว่าเหมือนแบบว่าเราให้ไปหมดแล้วอะ
อ๋อ
อืม
เธอจะรับหรือไม่รับก็คงต้องแล้วแต่แหละแบบ up to you อะไรเงี้ยเหมือนว่า
อือฮึ up to you เลยก็ตามความหมาย
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เราให้ไปเขาคิดอะไรอยู่หรือว่าเขาเขาจะรู้สึก
อืม
อืม
ยังไงเนาะ
อือ
อืม
ก็เหมือนกับที่ความจริงแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นแรงบันดาลใจมากๆคือพี่ๆ
ฮึ
ค่ะ
น้องๆแฟนคลับ
เออ
คือเขาเหมือนแบบว่าเราทุกอย่างที่เขาทำให้เราอะเราพยายามขอบคุณเขาตลอดแต่ว่าเรารู้สึกว่าคำขอบคุณของเรามัน
อืม ไม่พอ
ความหมายมันมากกว่าสิ่งที่เราพูดออก
อือฮึ
อื
มา
ม
อืม
มันก็เลยแบบว่างั้นขอขอบคุณเป็นแบบผ่าน
ผ่านเพลง
ผ่านผ่านงานต่างๆ
อือ
อ๋
ผ่านเพลงต่างๆที่เรา
ฮึ
อ
สัญญาว่าเราจะทำเต็มที่
โอ้ยนะ
เออ ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณา
โอ้ย
เขารักเธอสองเวลาตอนหลับตาและตอนที่ลืมตา
ตอนหลับฝัน
นี่แน่
หลับฝันและตอนที่ลืมตาขอโทษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ทำไปหมดแล้วนะเธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะรักไม่รักก็คงต้อง up to you โอ้ย
โอ้ย
สักสักแบบสักนิดได้ไหม
สักนิดคืออะไร
คืออะไร
ร้อง
<laughs> ลองลอง
ให้น้อง
ร้องร้อง
สักนิด
ร้องเหรอ
ร้อง
ได้ได้ครับ
อืม
มาลองฟัง
ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณา
ก็
เขารักเธอสองเวลาตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตาก็ทำไปหมดแล้วนะให้เธอทุกอย่างแล้วนะเธอจะรักไม่รักก็คงต้อง up to you
วู้
เขินนะตื่นเต้นนะก็ต้องลอง
อยากให้เป็นแบบเวอร์ชันบอซ่าฉันว่าพอได้นะ
ฮะ
อ่ะพาสต้าเหรอ
เออบอซ่า
ได้
น่าจะมีไข่เขย่าเนาะ
พี่พี่รู้เหรอ
ถ้ามีใครสักคนอยากให้เธอพิจารณาเขารัก
คอมเมนต์บอกใครปล่อยงูคะ
จะพักอัพตายแล้วโดนจุก
โอ้ยถามอีกนิดนึงคือในช่องทางที่ปล่อยเนี่ยก็คือเป็นช่องทางของเราเองด้วย
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ก็
แล้วแล้วใน
ถ้า เอ็ม วีนี่ก็เป็นทาง
ค่ะ
Just Up Official ครับผม
Just up
อ่
เป็นค่าย
อืม
า ค่ายก็มีชื่อเราอยู่ในนั้น
แล้วก็
ใช่ครับ
ใช
ถูก่ ไหม
คงไม่เป็น just หยาดหรอก
อ๋อเหรอ ก็นี่ไงก็เลยจะกำลังจะถามว่า เอ๊ะ ชื่อน้องอัพอยู่มีเพลงคำว่าอัพ ชื่อค่ายก็มีคำว่าอัพอีก
ใช่
ครับผม
เราแบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเราถือหุ้นอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง narcissist นิดนึงแล้วนะเริ่มหลงตัวเองนิดนึงแล้วนะ
ไม่มันดีแล้ว แต่เพราะว่าน้องก็คือมีการแบ่งด้วย
เออ
คือไม่ใช่อัพคนเดียวก็คือชื่อผู้จัดการคือ just ไง
ใช่
อ๋อ just up อ๋อ
just up
ทำทำด้วยกันครับทำด้วยกัน
เออ
ทำด้วยกัน อ๋อ
น้องแล้วพี่นันอยากรู้ว่าน้องไปเรียนเต้นน่ะ
ครับ
การแก้การตัวแข็งพี่นันก็เป็นเหมือนกัน
เออ
อยากอยากรู้ว่าครูเขาให้แบบ relax ยังไง
ความจริงก็เรียนตั้งแต่ basic เลยครับผมหมายถึงว่า
ค่ะ
อืม
ผมเรียนที่กับทาง Harlem Shake ฮะ
มันมี trick ไหม
อ่า
ก็แบบว่าความจริงเราก็เรียนแบบตั้งแต่ step basic หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่า
อืมอืม
มันก็มีบางส่วนที่มันยังแบบเอ้ยยังขยับไม่ถูกยังแบบเอ้ยยังเกร็งๆยังอะไรอย่างนี้อยู่แต่ว่ามันจะค่อยๆแบบ
อือหืออือหือ มันต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยอะไร
ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆอะ
มีแบบอันไหนที่พอจะแบบหยิบมาเล่าได้ไหม
อย่างนี้
อย่างเช่นสมมติว่าอ่ะร้องเพลงอย่างเงี้ย
ค่ะ
เมื่อก่อนถ้าสมมติว่าใครอยากมีลูกคอ เขาจะให้เริ่มจากการนั่งรถแล้วก็ผ่านดินลูกรัง
อืม
จริงปะเนี่ย
จริง แล้วก็ร้องตรงนั้น
เออ
หรือว่าเป็นการแบบเออขยับเออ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 อย่างเงี้ย
เออ
อย่างของเต้นอ่ะ หรือว่าของร้องน้องมีประสบการณ์อะไรอย่างงี้มาเล่าไหม
โห
เทคนิคแบบแปลกๆ หรือแบบ อุ๊ยไม่เคยเจอมาก่อนที่คุณครูแบบสอนร้องสอนเต้นเขาเขาแนะนำเราอะไร
เออ
คือ
เงี้ย
อาจจะมีมีมีอยู่บ้างแล้วแบบว่า
ยังไง
เออ
ไม่ได้แปลกนะแต่ผมว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าสำหรับเราอะเราไ
ยังไง อ่ะว่ามา
อ่าอ่า
ม่ชิน
ค่ะ
อืม
เพราะเราเป็นคนไม่ใช้ร่างกาย
อ่าฮะ
เออ
ตัวเราชอบอยู่นิ่งๆแบบอยู่เฉยๆจิตใจ
เราไม่ใช้ร่างกายเราใช้อะไร เฮ้ย
ใช้สมองใช้จิตใจ
เอ้ย
ส่งมาขนาดนี้
ยังไง
เออ เอออะยังไง
ไม่หมายว่าเราไปเรียนร้องเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครูก็บอกว่าเฮ้ยเอาเลยโยกเลยลงแบบเต็มที่
หรอ
อ้อ
ขึ้นแบบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยยังไงวะยังไง
อ้อ
เออ
ไม่ไม่เข้าใจไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อ้อไม่มั่นใจเข้าใจเลย
เออ
เข้าใจเลย
แต่ว่าพอพอเราปล่อยใจฝันกับมันนิดนึงมันก็จะก็จะแบบ
อืม
ปล่อยอะไรนะ
เอาวะมาลองดู
ปล่อยใจฝันสักครั้งก็เสียงเพลงดังจะดังเท่าไหร่ไงเธอ
อะไรเงี้ยเออ
โอ้
ใช่
เอ
ย
เหมือนปล่อยใจกับมันเราก็จะแบบว่าอ่ะลองดูวะ
อ อืม
มาซึ่งมันถูกต้องเพราะว่ามันคือกล้ามเนื้อที่มันช่วยแบบกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมัน
อ่าฮะ
support แบบ
คือมันอยู่ที่ใจคือที่ใจเราเลยเหรอ
การใช้เสียงอะไรเงี้ย ผมว่าอยู่ที่ใจด้วยในระดับหนึ่งการการปล่อยใจ
อ๋อ
มันก็เหมือนเหมือนพอมัน
โอ้ผมเป็นคนเกรงไงผมผมว่า
อ่าฮะอ่าฮะมันก็เหมือนร้องพอมันเข้าปากเรามันก็จะ flow มากขึ้นเต้น
ครับผม
อืม
ก็เหมือนกันฝึกฝนบ่อยๆ
อืม
มันก็จะแบบชินไม้ชินมือ
ยายาเธอมีปัญหาตัวแข็งไหม
ดิฉันมีปัญหาตัวอ้วนส่วนใหญ่นะคะส่วนตัวแข็งไม่ค่อยมี
เธอก็อยากมูลี่ตัวเอง
ไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นนิ่มไขมันนะคะ ไม่มีแข็งเลย
สอนเต้นท่อนฮุกหน่อยค่ะ
เอ้ย
สักนิดนึง
ได้ไหม
ได้
ไหนๆมาแล้วพี่
เออ
ได้
พี่ๆจะได้ไปเล่น challenge กันใน TikTok
เออ เอา
ได้
ด้วย
แบบเวอร์ชันนั่งหรือยืน
ผมรอดู
ได้มา
วนมือฮะถ้ามีใครสักขวาทับซ้าย
อืม ยากแล้วคนนี้
สักคน
แล้วซ้ายทับขวาไม่ได้เหรอลูก
ได้ครับก็จะสลับข้างแทน
โอเค
ค่ะ
แต่ขวาทับซ้ายดีกว่าครับเพราะว่าถ้าอีกข้างหนึ่งผมจะสอนไม่เป็นละ
ขอทักทายดิ
โอเค
อ๋อ
ถ้ามีใครสักคนคน
ถ้ามีใครสักคน อ่ะ ยังไงต่อ
อยากให้
อยากให้
เธอพิจารณา
อุ้ย
อันนี้พี่แนนถือว่าขยับเกินไปเยอะเกินไปปะลูก
ผมว่าดีครับผมว่ากำลังดีครับ
นี่กำลังดีนะ
กำลังดีกำลังดี
เออ
อยากให้เธอพิจารณานะอ่ะ
พี่แนนแบบทำท่านี้ไม่โอเคเลยอ่ะเธอทำน่าเกลียดมากเธอต้องดูฉัน
อยากให้เธอพิจารณา
เธอพิจารณา
เฮ้ยนี่ท่าอีฟ้าเลยนะ
แล้วก็ตบมือ เขารัก
เขารัก
เขารัก เฮ้ยแป๊บนึงนะของฉันไม่เป็นหัวใจ
เอ้
เธอเธอ
เลย
ยมันมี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 เทคนิคทำมันมีครับก็คือ
ทำไมมือเธอหงิก ยังไง
ไหน
เอานิ้วกลางคิดว่านิ้วกลางมันต้องตึงตลอดเวลา
อ่าเข้าใจอ๋อเห็นไหมอุ้ย
เรานิ้วชี้มันก็จะเรานิ้วชี้งอลงมามันก็จะเป็นหัวใจเลย
แล้วนิ้วกลางอ่ะไม่ใช่นิ้วกลางมือนะนิ้วกลางเท้าก็ต้องตึง
อ๋อ
เก่งมากตอนนี้
ด้วยนะหยาดเออ
ตอนนี้
เขารักเธอสองเวลา
สองอ่ะสองเวลาอย่างนี้
ตอนหลับฝันนี่ไงหลับฝัน
และตอนที่ลืมตา
อ่า
ฝันและตอนที่ลืมตา
ลืมตาเราต้องเราต้องลืมตาขึ้นอย่างนี้ไหม
ลืม ได้ครับ
อย่างนี้นะอ่าโอเค
หยาดหยาดอันนั้นมันเจ้าขุนทองไหม
แท็กหน้าก็ได้หกหน้าหกหน้าก็ได้ครับยกหน้า
ฮะ
<laughs> ลืมตา
โอเค
โอเคแล้วก็
เออ
อ่ะ
ก็ทำไปหมดแล้วนะ
มา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ก็คล้ายๆคล้ายๆเดิม
ทางขวาทางขวาก่อนทำไปหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ
ให้เธอทุกอย่างแล้วนะ
อ่า
เธอจะรักไม่รัก
เธอ จะ
จะ
ก็จับเข้าไปอย่างนี้เลยมาบเขาให้
ใช่เปิดเคยเคยแกล้งเคยแกล้งเด็กผมพูดทุกรายการเลยแกล้งเด็กเนี่ยแต่ว่าไม่เคยมีใครเคยทำเลยอะผมอาจจะเป็นผมเคยทำคนเดียว
ค่ะ
ทำไงทำไง
ยังไงทำไง
ที่แบบเหมือนแบบทำเป็นเหมือนกำปั้นแล้วก็แบบปึ๊บเป็นกำปั้นหลุดออกไปอะไรเงี้ยเออ
อ๋
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
อไม่เคยเลยอ่ะ
เธอ จะ รัก
รัก
อ่า
ไม่
ไม่
รั
ล
ก
อ่า
า
ตีกลองนิดหน่อยตีกลองนิด
ก็คง
ตึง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 
หน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คงต้อง up
up
to
to
you
อยู่
you
เอ้ย
เฮ้ยถ้าสอนเป็นท่าอย่างเงี้ยได้
ผมเอาจริงๆนะทั้งหมดเลยอ่ะถึงจะเต้นยังไงก็ได้แต่ขอสามคำ up to you
อ่า อ๋อขอให้แบบอันนี้สุดท้ายแบบอย่างนี้หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่นิ้วก้อยนิ้วโป้ง
อัพ
อืม
แล้วก็
โอ้โหแล้วเรามีปัญหาการการเลือกนิ้วด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ
up to you
อ่ะท่อนคราวนี้เท่าเป็นรวมหมด
พร้อมกัน
ได้
พร้อมกันบ้างมา
ถ้ามีใครสักคน อยากให้เธอพิจารณา
กรึกรึ
เขารักเธอสองเวลา ตอนหลับฝันและตอนที่ลืมตา ก็ทำไปหมดแล้วนะ
เฮ้
ให้เธอทุกอย่างแล้วนะ เธอจะรักไม่รัก อืม
ก็คงต้อง up
คงต้อง up to you เฮ้
to you
เย้
ย
แกแต่ว่ามือเมื่อกี้คือไม่ไหวแล้วนะ
ฮะ
ถ้าทำไม่ดีมันจะกลายเป็น
เออ
ฉันฉันก็ทำ
เครื่องเครื่องดื่มชูกำลังอันหนึ่ง
ฉันก็ทำอย่างนี้ไปเลยรัวๆไปเลย
ดีเจทำเหมือนกายภาพก็ถูกถูกต้องถูกต้องแล้วค่ะ
โอ้ย
แล้วเพลงเนี้ยน้องอยากให้ อยากให้คนที่แบบให้ใจให้ใครไปหมดแล้วแล้วต้อง up to you เนี้ยทำใจยังไงฝากหน่อยสิ
ก็ เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
จ้า
อืม
เราทำเราให้เขาเต็มที่มากๆแล้ว
เธอเปิดซาวดราม่าหน่อยเป็น life coach แล้ว life coach
โอเคโอเคได้
เดี๋ยว
ได้หนึ่ง ไป ไปลูก
ก็เราทำไปให้เขาหมดแล้วเราทำเต็มที่ของเราแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือเราทำที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะรับหรือไม่รับมันมันขึ้นอยู่กับเขาเนาะ
อืม
เราแค่คิดว่าเราทำเต็มที่แล้วเราไม่เสียใจกับการที่เราได้ทำเต็มที่ไป
อืม
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ค่ะ และนี่คือ Uppoompat ค่ะ
ครับผม
ตบมือค่ะ
ก่อนไปอ่ะพี่แนนได้เห็น skill ของน้องตอนทำ beatbox พี่แนนอยากฟัง Up to You เป็นเวอร์ชัน อี ดี เอ็ม ได้ไหม
สักนิดหนึ่ง
อี ดี เอ็ม
Up to you
ไปไปไป ไป
Up to you
ไปนี่
เฮ้ยดีเฮ้ยดี
เออ ดีนะ
เออ
ดีนะ
เธอต้องเธอต้อง
ดีเจ Up in the house
เป็นฝ่าย beatbox หรือเปล่าเธอต้องเป็นฝ่าย
อ๋อ
beatbox แล้วให้เขาร้องหรือเปล่า
ให้น้องร้องเธอแม่เป็น beatbox สิ
แม่ได้ไหมแม่
เฮ้ยผมเป็น เอ็ม ซี เหรอ
ไป
อ๋อ
ไป
Up to you อ๋อ Put your hands up เอออย่างเงี้ย
โอ้สงสารหน้ากากมากเลยตอนนี้คือเปียกไปหมดแล้ว อื
โอ้ย
ม
โอ้
ขอบคุณน้องมากที่วันนี้มาเป็นศิลปินมาเป็น life coach ให้กับเรา
มาสอนเต้นพวกเราด้วย
ใช่ อ่ะฝากช่องทางติดตามหน่อยน้องอัพ
ครับผมก็ติดตามได้นะฮะ Uppoompat ทุกช่องทางเลยนะครับผมส่วนเพลงก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube
อืม
Just Up Official ครับผมแล้วก็เพลงก็ฟังได้ทุก streaming platform เลยหรือว่าจะฟังที่ EFM ก็ได้
นี
อืม
่
โอเค ขอบคุณน้องอัพมากเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ยา
ขอบคุณนะค
นะคะขอบคุณนะ
พี่ยาขอบคุณมาก
ะ
คะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
รักษาสุขภาพนะน้องนะ
สนุกมากเลย
จังอะ
พฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว